ขอโทษครับ คุณอะไรนี่ครับ
นายเครือ เสนี
คุณเครือ เสนีนะครับ อยู่
บ้านเลขที่ 6
บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่
หมู่ที่ 5
ตำบล
ตำบลทุ่งอารี ป่าบอนเนี่ย
อำเภอป่าบอนนะ บ้านอะไรก็เรียกบ้านเนี่ยหลวง
บ้านบ่อสน
บ้านบ่อสนนะ
ครับ
แล้วพันพรือจะได้กินอาหารเสริม ไอ้เนี่ย เบต้าจินซีเนี่ย
ก็กินมาเนี่ยมัน
มันพันพรืออาการแรกนู้นเดี๋ยวจะได้กินนะ
มันเจ็บหัวเข่ามั่ง มันมึนบ่าหัวมั่ง
เจ็บหัวเข่ามึนบ่าหัว
มันซึ่งบอกกินไอ้นี่ก็ซึ่งมันหนังชัวไม่หนังมึนหัวหนังหัวเข่านี่นะ
อ๋อ
มันคลายมาแล้วไอ้นี่
อ๋อ คลายมาแล้ว
พวกนี้เดินไปได้ตัวแล้ว
ไปบ้านเมียได้แล้วไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ๋อ เลย <laughs> ครับ บายใจนะ
พวกนี้บายใจได้กินนี่กันนะ
ครับ นี่กินได้กี่วันแล้วนี่ครับ
นี่ได้กินก็ 4 เม็ดนี่
โอ้ 4 เม็ดนี่ขนาดนี้ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดไหมหลวงวะ
สุดยอด
สุดยอดนะครับ สุดยอด ได้รู้มาจากไหนนี่ครับว่าตัวนี้มี
ได้นี่ได้กว้างรายการนั่งลุงเมืองเนี่ย
ร้านลุงเมืองนะ จากสถานีวิทยุ
เนี่ยเจ้าเนี่ย
รัตภูมินะ นะครับ เลยซื้อมากิน
แล้วโทรหากัน พอโทรหาถึงงานกันเมืองมาทุ่งถึงบ้านเนี่ย
อ๋อ ครับผม ส่งถึงบ้านนะ แล้วเมืองไหนดูแกอายุมากันมาเป็นไง
ไม่ทราบไปต่อหน้า 70-80 น่าได้
อ๋อ หน้าเหมือนผมอะ ครับ อันนี้เรากันนุกๆ กันนะครับ แต่ว่าด้วยความบาดใจ
นี่ขอบคุณเมืองจังเลยนี่นะนี่ก็ได้ทำงานได้
ครับผม ทำงานได้นะ
นี่ตัดยางได้แล้ววันนี้นะ
ตัดยางได้แล้วนะครับนะ
อาชีพตัดยางอะนะ
ตัดยาง แข็ดมากมาจากนัว
แข็ดมากอะ
แข็ดมากนะ เดินไม่ได้เลย
แล้ววันนี้เนี่ยกับ อันนี้กระดูกทับเส้นนั่น
ถึงตอนนี้ดีขึ้นไหม
เดินทั้งคู่เลยนะ จริงนี่ความจริงนะ เดินคู่
ครับ ครับผม
ตรงนี้บอกจริงอะ ตรงนี้มันคลายออกแล้วเนี่ยตอนนะ
ครับ ครับ
คลายออกแล้ว
พอได้กินได้วันหน่อยนะ
ที่แม่เจ้าหรอก
ครับผม ถึงตั้งใจกินต่อเลยไหมนี่ครับ
กินต่อนะ
ครับ ครับ ครับ
พอได้ โอเค กรองกรองกรองกันเลยนะ
ครับผม ครับผม ตอนนี้เราจะบอกคนเดินมั่งนะครับ
มาบอกกันนะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ คุณเครือครับ